สวัสดีครับผม Bike Nice shop มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม XMAX คันที่ 3 นะครับ คันนี้มีของแต่งนะครับ ของแต่ง แต่ 3 คันของผมเนี่ยเครื่องเดิมหมดเลยนะ เครื่องเดิมหมดเลยนะครับ มีของแต่งบ้างจัดทรงแค่ข้างนอกนะครับผมมาแบบไหนคือร้านผมเนี่ยจะไม่จัดทรงนะ มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นนะครับ ไม่มีจัดทรงไม่มีแต่งเพิ่มไม่มีอะไรครับ ก็คือมาแบบไหนขายแบบนั้นนะครับผม อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมใน YouTube ก็ 7,000 กว่าแล้วครับ ถึง 8,000 ก็ดีใจนะครับ ใน Facebook ก็เกือบ 13,000 แล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับผมก็ คันนี้เป็น YAMAHA XMAX ปี 2023 คันเป็น2ปี 2020 หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับ ถ้าออกรถก่อนวันที่ 15 กันยายนนี้ 2567 ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ 4 ปีนะครับ แล้วก็ 3,500 ครับประมาณ 5 ปีนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็จะดาวน์ประมาณ 9,000 นะ ดาวน์ 9,000 ก็ผ่อนถูกลงมาเยอะมากเลยนะ ผ่อน 3,000 กว่าๆแค่ 4 ปีเท่านั้นนะ โอเคนะ เรามาดู นะครับว่า <coughs> สภาพเป็นยังไงนะครับผมมีตำหนิตรงไหนบ้างนะ เรามาดูใครดู YouTube ก็เปิด 4K ได้เลยนะครับ ผมถ่ายทุกคลิปเป็น 4K นะ ชิวแต่งมานะครับ ชิวแต่งมานะ แล้วก็มีกระจกนะครับ กระจก นี่คือทรงผมเห็นโคตรเยอะเลยนะครับ น่าจะเกือบทุกคันนะส่วนใหญ่ใส่กระจกแบบนี้นะครับ ใส่กระจกแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นRCB นะครับ ก้านเนี่ยจะเป็นทรง Brembo นะ ก้านเป็นทรง Brembo ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะ ครั้งนี้ก็เป็น ปั๊ม RCB เหมือนกันครับ ซ้ายขวาเลย แต่ก้านเนี่ยจะเป็นทรง Brembo นะครับ มีโลโก้ Brembo ด้วยนะ ก็ชิวแต่งมากปกติชิวจะใหญ่นะครับ ไฟหน้าสวยนะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ ชุดสีก็อาจจะมีรอยขนมงขนแมวนะขีดเนี่ย ขีดนิดนึง <laughs> เหมือนเป็นศิลปะเลยขีดนะ แต่รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โอ้โห ยางหน้าหลังใช้ยาวๆนะครับผม นี่ชุดสีก็สวยๆนะ ไม่ตรงไม่แตกนะ ไม่แตกนะ ไม่มีแบบไม่มีแบบรอยล้มหนักอะไรไม่มีนะครับ ไม่มีล้มหนักนะ ชนหนักไม่มีนะครับผมนี่ขาตั้งยังใสอยู่เลยนะครับ นี่อ่ะชุด ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับผม clean นะเบาะนะครับเบาะก็แต่งมานะ เจ้าของเดิมไปทำน่าจะประมาณอยู่ 4,000 นะครับผมรวมของแต่งก็หลักหมื่นนะครับผมอาจจะมีร่องรอยอย่างนี้นี่นี่ นี่นะ รอยตามมดนะครับผมนี่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่รอยล้มนะ สีมันลอกนะครับ คือคนซ้อนขึ้นลงขึ้นลงก็นะครับ สีมันซีดๆลอกๆหน่อยนะครับผมอันนี้ไม่มีรอยอะไรนะครับเนี่ย สีมันลอกเฉยๆนะ ข้างก็สวยนะครับสวยๆนะอาจจะมีรอยขนมงขนแมวบ้างไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเปิด 4K ได้เลยนะโช้คเดิมโรงงานนะยางหน้าหลังนะ ของ IRC นะครับใช้ยาวๆเลยนะครับ ไฟท้ายแต่งมาครับ ไฟท้ายแต่งมานะครับผมอะไรก็เดิมๆนะ เดิมๆฝั่งนี้ก็เดิมๆสวยๆนะอาจจะมีร่องรอยเนี่ยนี่เห็นบ้างไม่รู้เนี่ย ก็มาดูตัวจริงที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผมท่อผ่ามานะครับคาร์บอนนะครับท่อทรงผ่ามานะครับผม นี่เลสนะครับผมก็ดิไดเป็นคล้ายๆสีไทเทนะแต่เป็นสแตนเลสนะครับผม ไล่น็อตเลสมานะครับนี่ไล่น็อตเลสมาเครื่องอะไรก็สวยนะ นี่ครับทรงสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ จานเบรกที่สวยนะผ้าเบรกก็ใช้ยาวๆนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมปลอกแฮนด์ Daytona นะครับ Daytona นะประมาณนี้นะครับที่แขวนของก็ใส่มาให้ด้วยนะ ก็เรามาดูเขาเรียกว่าดูอะไร ดู U-box กันว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคลองเปิดดูนะฮะ เปิดโอเค ดูฮะ ก็สวยๆใสๆนะครับผมใน book service คือทุกคันจะมี book service ครบนะครับแล้วก็ รถเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยเบาะอะไรก็สวยๆนะให้ดูรายละเอียดแบบนี้เลยนะ นี่นะครับผมประมาณนี้นะ อ่ะคราวนี้เรามาดู เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ 22,000 นะครับ รถทุกคันเนี่ยผมไปซื้อกับเจ้าของนะครับผม ซื้อเจ้าของเลยนะไมล์ 22,000 อ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องเสียงท่อผ่ากันนะครับ เสียงท่อผ่าก็จะประมาณนี้ท่อเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ขับก็ สนุกนะขับสนุกนะ XMAX นะครับขับแล้วติดใจนะ ติดใจเลยนะครับเป็นรุ่นที่แบบผมบอกว่า นิยมนะครับนิยมแล้วก็ขับดีนะครับใช้ในชีวิตประจำวันดีเลยนะครับไม่แปลกใจนะที่คนนิยมกันมากนะไมล์ 22,000 นะครับผม ไม่แปลกใจนะครับที่คนนิยมนะครับคนนิยม ผมว่าเยอะมากเลยนะครับผม <laughs> ก็คู่แข่งก็350นะครับผมก็นะทรงมันสวยนะครับ หน้านี้บางคนบอกว่าสวยกว่าหน้าใหม่อีกนะครับหน้านี้บางคนบอกว่าสวยกว่าหน้าใหม่อีกนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม YAMAHA XMAX นะ XMAX 300 นะครับปี 2020 นะครับออกรถ0 บาทก่อนวันที่ 15 กันยานะครับหลังวันที่ 15 กันยา 2567 ก็ดาว 9,000 บาทนะครับดาวแค่ 9,000 บาทแล้วก็ผ่อนโคตรถูกเลยนะผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าฟรีดาวก็ผ่อน 4,000 นะครับ4 ปีเท่านั้นนะครับผมโอเคสนใจยังไงลองมาดูที่ Bike Nice Shop นะครับผมมาดูตัวจริงได้นะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ